โท พุทโธมังคละสัมภูโต ท่านที่ 7 เรียนเชิญอาจารย์ต้อยเลขมหัศจรรย์ สวนยานเป็นเจ้าได้ครอบครองว่า
สภาชาติครับที่ขอครับขณะนี้พันเอกพิเศษณรงค์ชัยเจริญชัยครับเป็นผู้ที่ บูชาพระสยาม สกุลบทโลกวิทู พระผู้ทรงรู้
หิตยาสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก เส